Hello everyone วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การใช้คำศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษเพื่อการถามและให้ข้อมูล Asking and giving Information และเข้าใจการใช้คำศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษในการบอกทิศทาง Direction ได้ถูกต้อง
เช้าวันหนึ่งไมล์และอาโปกำลังนั่งคุยกันถึงการเดินทางครั้งแรกไปต่างประเทศ ความตื่นเต้นและรอยยิ้มเต็มไปทั่วห้องนั่งเล่น ไมล์และอาโปนั่งอยู่บนโซฟากำลังเปิดดูเว็บไซต์ท่องเที่ยว
โอ้ ดูนี่สิ ไมค์ ฉันเจอที่พักที่น่าสนใจมากเลยในลอนดอน สวยมากเลยนะ
เยี่ยม ดูดีเลย แต่มันเหมือนจะไกลจากสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วพวกเราจะเดินทางยังไงดีล่ะ
ไม่น่าจะยากนะ เราก็แค่ใช้ Google Maps ก็ได้มั้ง
ทั้งสองคนเดินทางมาถึงสถานีรถไฟใต้ดิน ใบหน้าดูสับสนเล็กน้อยเมื่อมองหาตู้ขายตั๋ว
เราควรจะถามทางจากใครสักคนไหม
Excuse me, could you please tell me where the ticket counter is?
It's just over there, next to the information desk, you can't miss it.
ขอบคุณนะไมค์ การถามทางเป็นภาษาอังกฤษง่ายกว่าที่คิดไว้มากเลยนะ
ถนนในลอนดอน ทั้งสองคนกำลังเดินอยู่บนทางเท้า มองดูตารางเวลาของรถบัสจากโทรศัพท์
รถเมล์สายที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังจะมาถึงในอีกสองนาที เราต้องรีบไปที่ป้ายรถเมล์แล้ว
Pardon me, do you know where the British Museum is?
Yes, go straight ahead until you come to the intersection, then turn left. It's on your right.
Thank you so much.
การเดินทางครั้งนี้สนุกกว่าที่คิด การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริงมันสำคัญมากเลยนะ
ใช่ ถ้าเราไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษในสถานการณ์แบบนี้ เราอาจจะหลงทางไปแล้วก็ได้
เห็นหรือยังคะว่า การฝึกฝนภาษาอังกฤษสำคัญมาก การเดินทางคือการเรียนรู้ Let's travel and learn English.